สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกันย์นะคะ มาดู พลังงานชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคม พลังงานชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ว้าว มาดูกันค่ะ พลังงานชาวราศีกันย์ ได้ประตู แล้วก็ธนู เหยือกน้ำ ขอเพลิงนะคะ พลังงานชาวราศีกันย์ ขออีกสักหน่อยสิ สัญญาณของชาวราศีกันย์ มั่งคั่ง Love Trust your intuition ค่ะ สวยงามมากๆเลย June มาใบแรกเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคม พลังงานของคุณเป็น Opportunity are waiting for you โอกาสในเดือนสิงหาคมรอคุณอยู่นะคะ เชื่อว่า มันเป็นโอกาสบางอย่างที่จะทำให้คุณไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จนะคะ You are on the right path. Expect your life. ในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนแห่งการเหมือนกับว่าพุ่งตรงไปยังสิ่งที่คุณต้องการ ความสำเร็จทิศทางการตัดสินใจการวางแผน แล้วก็โอกาสที่จะได้เหมือนมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะว่าโอกาสบางอย่างที่เรามันอาจจะยังไม่เข้ามา แต่มันเป็นประตูแห่งโอกาสใหม่ๆที่เราจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ มองเห็นโอกาสนั้นได้ คุณอาจจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ มองเห็นช่องทางใหม่ๆ แสงสว่างใหม่ๆในชีวิตค่ะ เพราะว่านี่คือ เหยือกน้ำนะคะ เหยือกสีขาวหัวใจความแสงสว่างนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดคือการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาการเติบโตในด้านของการเงินและก็วิถีชีวิตของคุณด้วยค่ะ ชาวราศีกันย์ เชื่อว่าจะมีบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกสัญชาตญาณภายในของตัวคุณเอง เพราะ ดวงตา ความเชื่อในสัญชาตญาณของคุณกำลังนำพาให้คุณเห็นโอกาสบางอย่างในการทำงาน ในการเริ่ม ในการสร้าง ในการคว้า หรือว่าในการที่อยากที่จะลอง หรือลุยกับสิ่งนั้น คุณเป็นผู้เปิดประตูบานนั้นค่ะ ชาวราศีกันย์ เชื่อว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ และ บางอย่างภายในสัญชาตญาณของคุณกำลังพาคุณไป กำลังพาคุณไปตรงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องธนูนะคะ ความทะยานแห่งความสำเร็จการก้าวกระโดดบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นและนี่คือคบเพลิงนะคะ Spiritual Development เชื่อว่าคุณกำลังมีความเข้าใจพลังงานบางอย่างที่ลึกซึ้งมากขึ้นในด้านจิตวิญญาณมีการเติบโตมีการพัฒนา แล้วก็คบเพลิงแบบกำลังวิ่งอะเหมือนกับวิ่งไปสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จ เพราะคุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณรู้ว่าสิ่งนี้ที่คุณจะทำสิ่งนี้ที่คุณเชื่อในสัญชาตญาณว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มีโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นแน่นอน โอกาสนี้คือโอกาสแห่งความสำเร็จของฉันแน่นอน คุณกำลังเป็นแบบนั้น คุณกำลังถือคบเพลิง ไปสู่ความสำเร็จนะคะ ไปสู่เส้นชัยของตัวเองเช่นกันนะคะ และเรียกได้ว่าเงินก้อนใหญ่จะมาหาคุณเวลความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ หลั่งไหลเข้ามา มีใช้ มีการเติบโต แล้วก็เรียกได้ว่าการดูแลตัวเองก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจสุขภาพร่างกาย หรือความรัก อะไรบางอย่างก็กำลังจะเข้ามาเหมือนกันในเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะมีบางอย่างรอคอยจังหวะความรักการได้ออกเดทในความรักอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้ายังไม่พร้อมในการออกเดทในความรัก ก็อาจจะโฟกัสงานโฟกัสเงินไปก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ ห้ามรีบร้อนในความรักความสัมพันธ์ ทีนี้ นิดนึงกับการที่ถ้าคุณรู้สึกว่าสัญชาตญาณของคุณบอกอะไร ต้องเอะใจในสิ่งนั้นนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองว่าแบบ เอ๊ะ มันใช่ไหม เอ๊ะ มันน่าจะดีนะนะคะ อะไรแบบนี้ หรือว่าอะไรบางอย่างที่แบบต้องตระหนักถึงสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะว่า ชาวราศีกันย์คุณกำลังเติบโตนะคะ คุณกำลังเติบโต คุณกำลังสร้างประสบการณ์ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณของคุณจะถูกฝึกฝนไปด้วย เมื่อเรารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง เมื่อเรารู้สึกว่าโฟลว์กับตัวเองนะคะ ใจเย็นๆ ชาวราศีกันย์ ทีนี้มาขยายความชาวราศีกันย์ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ข่าวเซอร์ไพรส์ข่าวใหญ่ของชาวราศีกันย์ สี่เหรียญ จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ เชื่อว่า เป็นเดือนแห่งการ เหมือนกับ วางแผนในตัวเองใหม่ จัดระเบียบของชีวิตตัวเองใหม่ มีขอบเขตในตัวเองใหม่ เป้าหมายที่จะต้องอดใจ อดทนรอให้ได้ รัดเข็มขัดตัวเองไว้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเวลา การเงิน การงาน สุขภาพทุกอย่างคือมันเหมือนกับสี่ทิศทางจะต้อง มี การวางแผน มีเป้าหมาย มีสติ มีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายๆ เพราะว่า อัศวินไม้เท้า เพราะว่า โอกาสเป้าหมายแห่งความสำเร็จ รอคุณอยู่ อัศวินไม้เท้าคือความสำเร็จชัยชนะที่คุณกำลังไปต่อ และบางอย่างที่ยังคงต้องเชื่อใจเชื่อสัญชาตญาณในตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังไปสู่การจับต้องได้ของอะไรที่เป็นความมั่งคั่งในชีวิตของตัวเอง เงินก้อนใหญ่ทรัพย์สินอสังหาความสำเร็จการเติบโตในด้านอื่น หรือว่าการพัฒนาทักษะอะไรบางอย่างในด้านอื่นๆ แล้วก็เรียกได้ว่าจงหวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวคุณเอง สิ่งนั้นคือเวลา สิ่งนั้นคือสุขภาพ สิ่งนั้นคืออารมณ์ ความรู้สึกความคิด แล้วก็เรื่องของการเงินของคุณนะคะ สองดาบ trust ใน intuition ของคุณอีกครั้ง คุณกำลังออกจากความสับสนวุ่นวายนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง ตั้งมั่นกับบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง สิ่งที่คุณจะต้องเหมือนกับว่าคุณอาจจะฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้น อะไรบางสิ่งที่จะต้องตัดออกไป อะไรบางสิ่งที่ไม่ควรที่จะ ว้าว 10 เหรียญ อะไรที่ไม่ควรที่จะ ให้ใจหรือใส่ใจกับสิ่งสิ่งนั้น เชื่อว่าเป็นเดือนแห่งการที่ตระหนักหรือตกผลึกกับขอบเขตในตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้เติบโต นี่ค่ะ 10 เหรียญคือการเติบโต การเติบโตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าเป้าหมายคุณอาจจะชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่รอคอยและมุ่งหวังอะไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายแบบแตะอะไรนะคะ ในช่วงสิงหาคม เป็นช่วงแห่งการลุย การสู้ การพัฒนา การฝึกฝน แล้วก็การเติบโตในทิศทางด้านการเงินที่โดดเด่นมากๆ การเงินความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น อัศวินไม้เท้าคือความฮึกเหิมกำลังใจพลังใจ สี่เหรียญคือการแบบเขียนประหยัดมัธยัสถ์อยู่แล้วอีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงวางแผนยังไง 1 2 3 4 นะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาชีวิตสำคัญมากทุกอย่างเดินไปเร็วมากๆเลยนะคะ คุณจะมีโชคดีในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโอกาสที่ทำให้คุณได้เติบโตมากๆเลย 1 ดาบสวยงามมากๆ นี่คือการตัดสินใจ ความสำเร็จและชัยชนะของชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมเรียกได้ว่าอยู่ที่คุณตัดสินใจแหละอาจจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะ พร้อมลุยเห็นไหมคะลุยแห่งความสำเร็จถ้าไม่ฮึกเหิมกำลังใจลุยสักตั้งหนึ่งก็จะอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะประสบความสำเร็จไหมแต่สัญญาณนี้คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะคุณจะได้ตัดสินใจคุณจะได้เคลียร์อะไรบางอย่างในตัวเองที่โล่งแล้วก็กระจ่างและชัดเจนมากๆเลยอาจจะเป็นในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรคุณอาจจะ control ตัวเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคิดแล้วก็วางแผนมาแล้วแต่สิ่งนั้น แค่เราไปต่อให้ได้แค่เราอดใจรอให้ได้แค่เรา control อารมณ์ของตัวเองแล้วเราตรงไปยังเป้าหมายของเราเหตุและผลและความเป็นจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับผลลัพธ์ ที่ทำเอาไว้หรือว่ารอผลลัพธ์ในอนาคตที่แบบที่เราคาดการณ์หรือเราวางแผนไว้นั่นเองนะคะ ระวังเรื่องการสื่อสารนะคะ การสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา โห Two of Cups นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเดือนแห่งการออกเดทเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่าการออกเดทก็ต้องใจเย็นๆที่จะออกเดทแล้วก็เรียนรู้ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆที่เรายังคงต้องแบบเผชิญหน้าต่อไปในกับใครบางคนที่เรากำลังสร้างความสัมพันธ์ ทีนี้เรียกได้ว่าถ้าเป็นเดือนสิงหาคมแล้วชาวราศีกันย์คุณอาจจะรู้สึกว่าโฟกัสกับการงานและการเงินมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณอาจจะได้ทำอะไรเป็นของตัวเอง หรือว่ากำลังที่จะได้สนุกสนานกับความสำเร็จเห็นไหมคะ ความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานการขยับขยายการเติบโตนะคะ เหมือนกับว่าได้บ่มเพาะความสามารถพิเศษของตัวเอง ตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่หวังอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่กำลังเริ่มนะคะ เริ่มต้นนะคะทำให้รู้สึกว่า มัน มีความสุขกับงานหรือว่าธุรกิจใหม่ๆเหลือเกิน หรือสิ่งที่คุณรอกำลังจะประสบความสำเร็จมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการทุ่มเทการใส่ใจแล้วก็การตามหาความฝันมากๆเลยนะคะ ราชาไม้เท้าแล้วก็ The Wheel of Fortune นี่คือความสำเร็จของราชาไม้เท้าผู้ซึ่งมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง ทั้งฝีมือทั้งงาน ทั้งการกล้านะคะ เรียกได้ว่าความเชื่อมั่นมั่นใจของราชาไม้เท้าคือการกล้าที่จะแบบวิ่งเข้าหาโอกาสคว้าโอกาสนั้นทำมันขึ้นให้ได้นะคะ ด้วยความสามารถด้วยความรู้ แล้วก็ด้วยทักษะวิสัยทัศน์ในการวางแผนและเป้าหมายที่คุณกำลังโอบอุ้มกับการขยับขยายเติบโตในงานในธุรกิจอยู่นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการสู้และจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้โชคดีเงินเข้ามางานเข้ามาหรือว่ากัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามาหรือว่า connection ใหม่ๆเข้ามาในงาน หรือว่าในการทำอะไรบางสิ่งที่เป็นธุรกิจหรือว่ากิจการเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือจุดเริ่มอะไรบางอย่างด้วยในเดือนสิงหาคมสวยงามมากๆเลย การติดต่อสื่อสารจะมานะคะ โชคดีจะมาหรือว่า get more information การหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ The Wheel of Fortune Power อยู่ในมือของคุณ การตัดสินใจอยู่ที่คุณ say yes ค่ะ ชาวราศีกันย์ say yes เดี๋ยวนี้เลยสวยงามมากๆ forgiveness การเรียนรู้แล้วก็การให้อภัย คุณอาจจะได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญขอพร หรือว่า ได้เปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตไปอย่างไม่น่าเชื่อ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ สิ่งนั้น ท่านกำลังผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆจากหน้าไพ่ที่ออกมาเลยทีเดียว สวยงามมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ